วันนี้เราจะมาผัดกระหล่ำปีกันนะคะ นำกระเทียมกับพริกค่ะมาผัดกับน้ำมันหมูนะคะ ให้หอมๆเหลืองๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กระหล่ำปีลงไปนะคะ มีมะละกอนิดนึงค่ะ ตำส้มตำไม่หมด ก็เลยเอามาใส่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดปนไปเลย มีมะละกอกับกระหล่ำปีนะคะ ปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ซอสหอยกับผงปรุงรสลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง ซอสปรุงรสนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ สี่ใบค่ะ กะหล่ำปีของฝากจากพี่สาวนะคะ ผักปลอดสารพิษค่ะ พี่สาวฝากมาให้นะคะ นึ่งก็แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ผัดบ้างค่ะ ผัดกะหล่ำปีใส่ไข่ใส่กุ้งนะคะ ตอนนี้ผัดกะหล่ำปีของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆค่ะ ผัดกะหล่ำปีใส่ไข่ใส่กุ้ง พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะ